สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่อง C2Kun ครับ ช่วงนี้นะ ของใหม่รถเหล็กมาจเลตก็น่าจะวางจำหน่ายที่ตู้แดงกันแล้ว เดี๋ยวเราไปออกล่ากันครับทุกคนครับ ไปกันครับ บรรยากาศช่วงนี้มันก็จะครึ้มฟ้าครึ้มฝนหน่อยครับทุกคนนะ โอ้โห บรรยากาศเหมาะแก่การนอนอยู่บ้านมากครับ แต่เรามาออกล่ารถเหล็กครับอ่ะมาถึงเซเว่นแล้วนะ เดี๋ยวไปดูซะหน่อยครับนะ แวะล่าซะหน่อยมีของใหม่มาลงไหม เออนะครับ ไปดูกันครับ อืมไปเข้ามาเลยเซเว่นนี้เขาน่าจะมีตู้แดงอยู่ครับทุกคนครับเออนั่นแหละนั่นแหละมองเห็นไกลๆแล้วครับอุ้ยอะไรอะไรเห็นแวบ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 ไอ ของใหม่มาทุกคนนุยฮะของใหม่ของใหม่นี่นี่นี่ฮุนได ไอ สามสิบ ตัว safety car นะครับนะโอ้ยแจมแจมโอ้ยฟอร์ดมัสแตงสีฟ้าโคตรแจมครับคันนี้นะ ข้างในเป็นอะไรโอ้ยนิสสันนิสสัน จี ที อาร์ Nismo ลายใหม่ทุกคน โคตรแจมเลยน่าจัดทั้งนั้นอ่าว้าว อันนี้เซริก้าเซริก้าใหม่เซตเซริก้าสามสีครับ สีส้มสีเขียวนะ เออนะอีกสีหนึ่งก็สีฟ้าโอ้ยมาครบเลยนะ มาอย่างละสามครบเลย racing car ก็มาครบเซริก้าซีรีส์นี้ก็มาสามสีเลยครับร้อยห้าสิบเก้านะคันละร้อยห้าสิบเก้าจะจัดเซตไหนไปดีเนี่ย เอาไปหมดนี้ก็ไม่ดีเท่าไหร่นะ เออ มัดแต่งก็สวยนะครับทุกคนนะ นิสสัน จี ที อาร์ Nismo อันนี้ก็ของมันต้องมีแล้วครับ เออ เอาอันไหนดีเนี่ย โอ้ยนะเซตเซริก้าก็อยากได้ครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวแวะไปดูตรงที่เขาวางไว้ตรงนี้เผื่อจะมีอย่างอื่นมาวางนะนี่ล้อใหม่มีไหมเนี่ยนะเออล้อของทองไงนะเออแลมโบทองนะเออหรือว่าจูนอัพเนี่ยมีไหมเอไม่เห็นยังไม่เห็นจูนอัพนะมันน่าจะมาพร้อมกันนะครับ นี่ก็ล้อเก่าครับทุกคนฮอตวิวแผงนี้พี่กิตก็เคยเอาให้ดูแล้วครับ ก็นะครับนะก็เป็นดัตสันที่ได้ไปวันนั้นนะครับ แผงนี้ครับนะเออไม่มีนะเออเดี๋ยวลองกลับไปดูที่ตู้อีกรอบนะครับ ทุกคนครับ นี่ครับ อ่ะเดินวนมาที่ตู้แดงอีกรอบอ้าวนั่นแวบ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 โอ้ยอยู่นี่อยู่นี่นะเออเดี๋ยวลื้อก่อนลื้อก่อนนี่นี่นี่อ่านี่จูนอัพนะโอ้ยมาแล้วรหัสอะไรเนี่ย โอ้เดี๋ยวดูก่อนดูก่อน เอ้ย บี เค ศูนย์เก้านะศูนย์เก้าก็น่าจะเป็น โตโยต้า แปดหก ตัวคูสีฟ้าๆนะครับ อีกอันนึงเป็นอะไรเนี่ย บี เค หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด โอ้เพิ่งแกะไปนะ จะเป็นโฟกกอปสีออกเทาๆนะครับทุกคนนะครับ อีกอันนึงโอ้ยอะไรรหัสอะไร บี เค หนึ่งสาม อ๋อเรโนมีแกนคันสีเหลืองอ่ะทุกคนพี่กิตเคยแกะให้ดูไปแล้วนะ เออ ตู้แดงนี้ก็มาสามชิ้นนะไม่ค่อยน่าสนใจเลยหา บี เค สิบ ไม่มีนะ เอ๊จัดอันไหนไปดีเนี่ยอ่ะจัดสามคันของ Racing Car ไปแล้วกันนะเออจะได้ไม่เปลืองมากนะอ่านะครับนี่ครับได้มาแล้วครับสามคันของ Racing Car นะครับนี่คันละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับทุกคนครับเดี๋ยววันหลังค่อยมาจัดเซเลกาแล้วกันนะครับโอ้ยแจ่มทั้งนั้นนะครับสามคันนี่นิสสัน จี ที อาร์ Nismo ก็โคตรแจ่มนะฮุนไดนี่ก็แจ่มแล้วก็โอ้ยฟอร์ดมัสแตงสีฟ้านี่ก็โอ้ยแจ่มทั้งนั้นครับรอบนี้มาจอเลตลงของแรงจริงๆนะเดี๋ยวคงได้มารีวิวให้ดูครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ